พอได้ปั๊บก็
พอได้ปั๊บมาก็
เอามาอยู่นี่เลย
กราบนิมนต์ขอพรจากหลวงพ่อหลวงพ่อก็ตั้งชื่อให้นะครับนี่
เอาหลวงพ่อตั้งชื่อให้
เป็นชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อเมตตาให้
ตั้งเป็นชื่ออะไรเนี่ย
ครับก็ให้หลวงพ่อตั้งหลายตั้งท็อปเคนย่าก็มี
เหรอท็อปเคนย่าก็เคยเอา
ครับ อะไรล่ะซูเปอร์เคนย่าก็มีแล้วก็ อะไรบ้างมีหลายชื่อนะสามชื่อ
เคนย่าสองมีไหม
เคนย่า2ก็มีครับ3ชื่อเคนย่า2ท็อปเคนย่าแล้วก็ซูเปอร์เคนย่าหลวงพ่อก็
สามชื่อ
เมตตาให้เป็นซูเปอร์เคนย่าครับ
สุดท้ายมาตกอยู่ซูเปอร์เคนย่า
ครับ
โดนใจอยู่เนาะ
<laughs> โดนใจครับโดนใจครับ
มาอยู่กับเรากี่เดือนก็พอครับนี่
<laughs> มาอยู่ตรงนี้เดือนพฤศจิกานะครับ
พฤศจิกา
ผมซื้ อเดือนกันยานะครับวัว
กันยาอ๋อยัง
แต่เสี่ยเมาเลี้ยงให้เสี่ยเมามาคงเลี้ยงให้อยู่เดือนกว่าๆเกือบ2
อ๋อ
เดือน
ยังไม่ถึงปีนะพอเนาะ
ยังไม่ถึงปีก็เสี่ยเมาก็เลยมาส่งมาเข้ามาพฤศจิกา อยู่พฤศจิกาครับ
อ๋อ แสดงว่าอายุก็เกือบจะ2 ปีแล้ว
วัว23 เดือนวันที่10 พฤษภานี้ครับซึ่งจะเทน้ำเชื้อ
อ๋อแสดงว่าไอ้ที่เขาได้แกรนด์แชมป์นี่วัวยังไม่ถึง2 ปีนะ
ไอ้ตอนนั้นแกนชั้น19 เดือน18 เดือนป่ะ18 เดือน
ใช่ใช่ใช่
12 ถึง18
แกรนด์แชมป์สนามล่าสุดของชัยภูมิด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ12 ถึง 18ครับเขาได้แกนแชมป์ครับ
พอตั้งใจจะประกวดเลยไหมตอนนั้นหรือยังไง
ก็ไปโชว์ตามหน้าที่เพราะว่าเราชาววัวก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการอะนะ
<laughs>
คือว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาแกรนด์แชมป์เหรอ
ไม่หรอกครับก็เป็นทำหน้าที่ของเราก็คิดถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงเสี่ยเมา
อ๋อ
เสี่ยต้าอย่างนี้ก็พรรคพวกกันเสี่ยเนมนะเสี่ยสิทธิ์พวกนั้นก็พรรคพวกกัน
เสียเนมพวกนี้ใช่ไหม เออ เออ
ก็หลายคนครับยังเหลือหลายคนเสี่ยเก๋เหมือนกันเสี่ยเก๋ก็บอกเลยพี่วินพี่ผอเสี่ยเก๋พี่เรียกพี่ผอ
ไป เออใช่ เออ
พี่ผอเอาตัวนี้เลย
เออ
เอาตัวนี้ถ้าจะซื้อตัวนี้เลยเสี่ยเก๋บอก
ใช่ไหม
<laughs> พอได้แกนแชมป์ไหมเชื่อคนบอกได้อย่างไร
แล้ว
<laughs> เสี่ยเก๋
แต่ก็สวยจริงพอครับนี่เนาะ
ครับ
สวยคือเบอร์หนึ่งเลยแหละเรื่องหูเรื่องหน้าตาสี
เสี่ยต่อยก็เสี่ยเก๋ก็ฟันธงครับตัวนี้
ใช่
เสี่ยเก๋ฟันธง ก็มีเพื่อนเราหลายคนที่เหลืออยู่ก็คิดถึงนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงวัวก็แปลว่าเราไม่ได้ขาดจากเพื่อนนะ
อืม เออ
เราคิดถึงเพื่อนอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่ามันไม่ได้คุกคีคักคักคือไปสนามเนาะ
ไม่ครับครับ
เออ
พอดีเป็นทำหน้าที่ราชการด้วยเนาะเป็นผอโรงเรียนก็
ใช่ใช่ ใช่
ขยับจากโรงเรียนเล็กเป็นโรงเรียนใหญ่ไปเรื่อยหน้าที่ก็ต่างอำเภอบ้าง
เออ
เลยเวลาก็ไม่มีแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่รักวัวนะรักเหมือนเดิม
เออ 14 ปี
14 ปีครับ
14หายไป
หายไป
กลับมาพร้อมกับสีดำแล้วสีดำไม่ธรรมดานะสีดำโคตรสวยนะสีดำตัวนี้แบบโอ้โหโคตรเลยอ่ะ
<laughs>
คือน้ำเชื้อนี่ตั้งใจแล้วยังไงก็ต้องรีด
รีดครับวันที่10 พฤษภาครับ
10 พฤษภาพี่น้อง
10 พฤษภา 67เนี่ยครับ 23 เดือนเต็ม
คลิป
ก็รีดครับ
คลิปนี้ออกไปก็ใกล้ๆ10 พฤษภาเดี๋ยวพี่น้องรอตามดู
ครับผม
ลองถามดู
ก็คิดว่าได้ครับเมื่อเช้านี้เขาก็เล่นลึงตั้ง
ได้ไหม
3-4 เที่ยว
โอ้ดูไข่ดูแล้วก็โอเคนะ
3-4 เที่ยวครับ ได้แล้วครับตัวนี้ได้น้ำเชื้อ
ใช่ไหม โอ้ถ้าได้เนี่ยถ้าได้พอจะขายแพงไหม
ก็เดี๋ยวรอถึงวันนั้นก่อนดูพักพวกซะก่อนพักพวกเขาจะให้เราขนาดไหนยังไง
ดูพักพวกด้วยเนาะ
ต้องดูเพื่อนๆกันพวกเรามาด้วยกัน มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันเราได้เขาก็ต้องได้นะครับ
ใช่ใช่สุขด้วยกันเนาะ
โดยเฉพาะเพื่อนเกษตรกร
เออ
กว่าเราจะมีวันนี้ได้ก็มีเพราะพรรคพวกเพื่อนฝูงเรานี่แหละช่วยกัน
ใช่ใช่กว่าจะมีแก่นทองเคนย่าได้เนี่ยก็เพราะเพื่อนฝูงยุคนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
สุดๆเหมือนกันนะผู้ชายคนนี้
สุดๆเลยนะครับ